โอ้ย สภาพเมื่อวานครับ กับเช้านี้ต่างกันมาก โอ้อย่างหยับ ไอ้ทอยโมเมนต์ของเจี๊ยบเตร่เที่ย ฮะ
เราเอาไม้มารอง เอาน้ำ
ถ้าถ้าถ้าไปตรงนี้ดีกว่าไหมหรือว่ายังไงวะ
โอ้ หนัก หนักกว่าเดิม
เนาะ
ในสวน
ไม่ถ้าใส่สองตันอะไรเงี้ย สองสามตันอะไรเงี้ยจะไปทางนี้หรือว่า ทางเนี้ย
มันเป็น มันเป็นเหมือนเป็นร่องเป็นร่อง
เดี๋ยวต้องเอาลงครับเพราะว่า นู่นครับจมตั้งแต่ตรงนู้นครับ ขึ้นซ้ายจมขวาขึ้นขวาจมซ้ายครับตั้งแต่ตรงนู้นเนี่ย มาตรงนี้ก็ติดหนักครับฝั่งตรงนู้นอ่ะ ล้อหลังหายเลยอ่ะเหมือนอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> โอ้โห หนักสุดครับ วันก่อนวิ่งเส้นทางนู้นครับฝั่งนู้นครับที่รถที่โจ้จมอ่ะนู่นมันไปจมอยู่ปากทางตรงนู้น แต่นี้ มาเส้นใหม่ครับ เจ้าของที่ว่าทางนี้แข็งกว่าครับ โอ้โห หนักสุดเลยครับ เมื่อวานยังไม่เฉยขนาดนี้นะ โอ้ย เอามา เส้นไหว้ตายายแล้วก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ขึ้น ก็สภาพนี้แหละครับจมซ้ายนี่ขนาดมีไม้ครับมีท่อนไม้รองอ่ะมันยังจมขนาดนี้ นู่นครับตรงนั้นหนักแล้วมาจมตรงเนี้ยหนัก นะครับ ฝั่งนี้มันมันไม่จมนะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยรอยตรงนี้ไม่จม มันจมตรงนู้น พอขึ้นปุ๊บมันก็มาจมฝั่งนี้นี่ พอจมฝั่งนี้ปุ๊บขึ้นปุ๊บเนี่ยมาจมฝั่งนี้อีก <laughs> ก็เนี่ยแหละครับมาจมมาเรื่อยๆครับ มาถึงตรงนี้ก็เนี่ยมาจบข่าวนี้แล้วมันฝนตกด้วยนะครับเมื่อคืนก็เลยพากันกลับบ้านมันมันมืดแล้วสี่ห้าทุ่มแล้ว สี่ทุ่ม เดี๋ยวเอาคันนั้นมาเทียบตรงนี้แล้วถ่ายลง ให้ออกสักสี่ห้าตันก็ดูจะขึ้นไหม ชนจนเละหมดครับข้างเนี้ย ข้างหลังก็ชนจนเละหมดเหมือนกันเนี่ย ลงกรอนอะไรก็เบี้ยวหมด เนี่ยครับฝั่งเนี้ยมันเป็นถนนเก่าที่หกล้อวิ่ง ที่หกล้อวิ่งดินอ่ะ ถนนหกล้อวิ่งดินครับตรงนี้ ฝั่งนั้นมัน เป็นที่เก่าที่ร้าง สองสามปีไม่ได้ทำอะไรแล้ว ดูครับ
เย็นมือห้อยมาแล้วมันจะเจอ
เตียนโมยเมนตะบอนลิกเลย เตียนโมยลิกตลอด ในแวเวลิกคลั่งเฮ้ยก็เลยมัน สู้โยเจงโต ดูครับ บ้านนู้นลิกจะปีโน่น ข้างหน้าลากสี่ห้าคันอ่ะโอ้เสียวมากครับเสียวกันชนหัก เสียวกันชนขาดอ่ะ ดูตัวนี้มัน <laughs> เย็นหมดแล้วอ่ะตัวลากอ่ะ นะโอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับสวัสดีครับ